นี่คือเซลล์ที่ตายไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแก่น ก็จะเห็นว่ามีความดำ สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชม สภาพป่าอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นป่าเต็งรัง ที่เป็นป่าผลัดใบที่ มีความแห้งแล้งนะครับ เต็มไปด้วย หิน ก้อนหินทรายนะครับละเกะละกะ นี่ผมบอกว่า ป่าพวกนี้มันจะแห้งแล้งกว่าพวก ป่าที่เป็นดินนะครับ เนื่องจากว่าการที่จะกักเก็บน้ำ การที่เกิดขึ้นได้นั้นเป็นหินเป็นอะไรนั้นยากลำบากนะครับ ก็มีอยู่ไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองป่านะครับ ป่าในลักษณะดิบเขา ความหนาแน่นของต้นไม้สภาพดินนั้นมีความชุ่มชื้นกว่านี้นะครับ ก็อยู่ได้ลักษณะป่าชนิดนี้ก็อยู่ได้นะครับ นั่นคือต้นที่อยู่ในวงสกุลมะพร้าวนะครับ ชื่อเรียกตามท้องถิ่นเขาจะเรียกว่า ต้นหั่งocksา ต้น ดักดํา พวกนี้นะครับ ลักษณะ แก่น ของเขานั้นจะออกสีดำนะครับ แต่บางครั้งก็จะมี ขาวๆนะครับ ปนๆกันไป หรือว่าต้นดําดงนะครับ สภาพป่า ข้างบนเขียวๆนู้นนะครับ นั่นคือเป็นป่าดงดิบนะครับ ก็สามารถกระจายพันธุ์ข้างบนได้นะครับ ไม้ชนิดนี้ แต่ดิบชื้นมากๆเขาก็ไม่ชอบนะครับ ออกเป็นลักษณะป่า ดิบเขา ต้นหั่งocksาต้นนี้ก็แตกใบใหม่นะครับ ออกดูสวยงามเลยนะครับ เป็นทรงพุ่ม ข้างบนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็มีลักษณะที่จะโน้มเอียงลงมาสู่พื้นดินนะครับ ค่อนข้างที่จะมากนะครับ เนื่องจากว่า สภาพที่เขาเกิดนะครับ มันขึ้นอยู่บนโพนดินที่โดนกัดเซาะแล้วอยู่ ด้านริมนะครับ ก็เลยทำให้ แนวรากของเขานั้นไม่สามารถที่จะยึดเกาะได้ดีนะครับ มีความ เปิดเผยความโล่งนะครับทำให้ลำต้นนั้น เอียงมากพอสมควรนะครับ ขนาดลำต้นอายุป่าประมาณเท่านี้นะครับก็จะเยอะนะครับ จะหาใหญ่ๆยากนะครับป่าเช่นนี้ สภาพที่เขาเกิดนะครับ ต้นหั่งดำต้นนี้ก็ น่าจะขนาด ใหญ่ กว่าเพื่อนๆในบริเวณแถวนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ไม่ได้ใหญ่ที่สุดของมันนะครับ ในป่าที่แห้งแล้งมันก็สามารถที่จะโตได้นะครับแต่ว่าใช้อายุมากมายแล้วก็เป็นบางต้นนะครับ ต่างจากป่า ดิบแล้ง นะครับ ก็จะต้นใหญ่กว่านี้นะครับป่าดิบเขาต่างๆ เปลือกก็จะแตกให้เห็นชัดเจนนะครับต้นนี้ดูเป็น ปุ่มสั้นๆนะครับ เป็นร่องเป็นปุ่มสั้นๆ แต่ว่าส่วนมากพวกที่อยู่ป่า ดิบเขาต่างๆนั้น สีเปลือกจะเข้มกว่านี้นะครับ ออกค้ำๆดำๆ แก่นก็ หมดไปตามสภาพของมันนะครับ มดดำไม่ชอบนะครับ ก็กระจายกัน พันกันแบบ มีให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับแต่ขนาดจะ ไม่ค่อยใหญ่นะครับป่าในลักษณะเช่นนี้ มีจำนวน มากพอสมควรนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมีอยู่สองต้นนะครับใกล้ชิดกัน ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะออกผลนะครับแต่ว่าส่วนมากจะออกป่าที่มีความหนาแน่นกว่านี้นะครับลักษณะ สภาพดินอาจจะ ชุ่มชื้นกว่านี้นะครับต้นที่ออกผล แต่พวกนี้ก็ต้องรอไปอีก สักพักนะครับ ช่วงที่เห็นมีฝนให้เห็นชัดเจนนะครับ ขึ้นตามไหล่เขานะครับ ต้นนี้ก็มีลักษณะที่แตกกิ่ง ดู โดดเด่นนะครับ ดูลักษณะเปลือกก็จะรู้ว่าอายุมากนะครับแต่ว่าขนาดลำต้นนั้นจะไม่ใหญ่นะครับ ถากก็จะเห็นเป็นสีแก่นสีเข้มดำนะครับแต่ว่าถากลงไปลึกก็จะจาง กระพี้สีขาวอยู่นะครับ ต้นนี้ก็ ออกผลให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผลลงให้ดูนะครับ ผลยังไม่แก่นะครับ บางครั้งของของเขาก็ ก็จะ <coughs> เป็นลักเป็นแฉกให้เห็นนะครับบางครั้งก็ เป็น วงกลมนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีอายุ เริ่มที่จะแก่ก็จะเห็นเป็นแฉกเช่นนี้นะครับ ต้นหั่งดำต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูลักษณะของแก่นนะครับเนื้อไม้ของเขานะครับ เนื่องจากว่ากระพี้เปิด ตลอดแนวนะครับอายุก็มาก ก็อย่างที่เห็นนะครับ ต้นไม่ค่อยจะสูงใหญ่เท่าไหร่นะครับป่า ลักษณะ แห้งแล้งเช่นนี้นะครับ ต้นที่มันสูงใหญ่ก็มีนะครับป่าเช่นนี้แต่ก็หายากนะครับ ก็จะได้ก็อายุมากมาย ไม่เหมือนพวกป่า ที่มีความหนาแน่นของต้นไม้นะครับป่าดงดิบ ป่าดิบเขาพวกนั้นนะครับก็จะ มีสภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่คือเซลล์ที่ตายไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแก่น ก็จะเห็นว่ามีความดำ เป็นเนื้อ แข็งนะครับดำวาว ซึ่งไม้ในวงมะพร้าว <coughs> วงสกุลมะพร้าวพวกนี้ก็ จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ส่วนมาก ตั้งแต่มะเกลือนะครับแล้วก็พวก ตาลดำพวกนี้ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือมักจะเป็นไม้ที่เปิดกระพี้ได้ดีนะครับลักษณะ มีแนวแก่นนะเห็น ไม่ว่าจะเป็นรากเป็นลักษณะ ที่เป็นเช่นนี้นะครับลำต้นเอง เวลาผมถาก การที่เราจะดูต้องดูหลายพื้นที่หลายต้นหลายช่วงอายุนะครับ ดูตามธรรมชาติ ไม้ชนิดนี้ก็สามารถ ที่จะเป็นลักษณะ แก่น เช่นนี้นะครับก็คือ ก็จะหาแก่นที่มีความหนาแน่นจากใจกลางนะครับมีความ เต็มที่ของหน้าตัดเมื่ออายุมากๆนั้นก็หาได้ยากเหมือนกันนะครับไม่ได้ง่ายเหมือนกันครับไม้ จำพวกนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ไม่มีนะครับบางต้นก็มีแก่นที่สมบูรณ์ที่เห็นชัดเจนแต่ว่า โดยภาพรวมนี่จะ มีหาได้เจอยากนะครับ ส่วนมากมักจะเป็นลักษณะ แก่น ที่มันสร้างขึ้นมานะครับเมื่อ อยู่ภายนอกนะครับซึ่งมันโดนสภาพอยู่ภายนอกมันก็เซลล์ตายแล้วก็สร้างแก่นข้างมาแต่ว่าเป็นแก่นตื้นๆนะครับ เวลาเราถากลงไปถ้าใครที่ไม่มีได้สัมผัสบ่อยๆก็จะคิดว่ามันเป็นแก่นทั้งหมดนะครับ ถ้าเราถากบ่อยๆหลายๆต้นสังเกตดูก็จะเป็นเช่นนี้หมดนะครับ นี่บางส่วนแก่นมันก็ ก็เรียกว่าผุพังไปนะครับ เรียกว่า ไม้ชนิดนี้ความทนทาน ถ้าตามสภาพ อาจจะไม่มาก แต่ก็ไม่น้อยนะครับ คือ แต่ว่าไม่ได้เทียบเท่าพวกพยุงพวก ไม้แดงไม้เต็งที่เขาทำเสาได้นะครับอันนี้จะไม่นิยม การสร้างบ้านเรือนอยู่ข้างบนจะเหมาะกว่านะครับ ที่จะว่าแก่นของเขาก็จะ หมดลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับไม่ค่อยทนมากเท่าไหร่ แต่ความแข็งนี่ก็แข็ง ใช้ได้เลย